อันนี้พี่แจ็คถามเองนะครับเรื่องแรกละกันเนาะอย่างเรื่องของโควิดพี่แจ็ครู้สึกว่า คนที่เสี่ยงก็คือมันจะรักษาตามอาการใช่ไหมแก้มทีนี้พี่แจ็คเห็นว่ามันจะมีคนที่เป็นภูมิแพ้ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเบาหวานความดันอย่างเงี้ยครับตรงนี้เราสามารถที่จะ นำมาอันนี้ยังไงได้บ้างครับ
ใช้คำว่าณปัจจุบันเนี้ยโควิดค่อนข้างรุนแรงละกันเนาะกลุ่มเสี่ยงเบาหวานความดันโรคอ้วนคนตรงเนี้ยเสี่ยงหมดเลยแม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังเสี่ยงเมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องความสามารถในการดักจับไวรัสแบคทีเรียหรือสิ่งแปลกปลอมของร่างกายเราไม่ต้องเฉพาะโควิดหรือโคโรนาไวรัสนะคะทุกชนิดมันจะน้อยลงฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือทำตัวเองให้แข็งแรงเราคงไม่สามารถที่จะบอกว่าต้องออกกำลังกายสิหรืออะไรสิถูกไหมคะจะเห็นว่าตัวอาหารเสริมเนี่ยมันสามารถช่วยได้ยิ่งเป็นตัวอาหารเสริมที่ช่วยเรื่อง immune หนึ่งเลยคือมันจะสามารถทำให้ร่างกายเราอะแข็งแรงขึ้นคำว่าแข็งแรงขึ้นไม่ใช่ว่ายกเวทได้เยอะขึ้นแต่คำว่าแข็งแรงขึ้นคือ ภูมิคุ้มกันเรามันแข็งแรงขึ้น มันมองภาพง่ายไม่ต้องมองไปถึงโควิดหรือโคโรนาไวรัสเลยช่วงที่แข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันดีรู้สึกไหมตากฝนไม่เป็นหวัด
อืม
แต่ช่วงไหนก็ตามที่ระบบภูมิคุ้มกันมันแย่อันนี้มองแค่หวัดธรรมดาเลยนะภูมิคุ้มกันมันแย่โดนฝน1
อ่า
เม็ดอะค่ะเราก็เป็นหวัดได้อันนี้มองภาพง่ายๆฉะนั้นในช่วงโควิดเนี้ยถามว่าแนะนำไหมให้กินตัวอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องของ immunity หรือ immune หรือภูมิคุ้มกันเห็นด้วยมากจำเป็นมากสิ่งหนึ่งเลยคือมันลดอัตราการเขาเรียกว่าไงคือเพื่อเราไปโดนเชื้อยังไงร่างกายเราก็ต้องรับถูกไหมคะแต่ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงอะค่ะเราจะมีโอกาสที่จะ
ครับ
ใช้คำว่าปลอดภัยกว่าละกันด้วยตัวของเราเอง เนาะคือระบบกระบวนการรักษาเรารักษาอยู่แล้วแต่โดยทั่วไปแล้วคือถ้าร่างกายแข็งแรงอะค่ะเราจะรู้สึกว่าเราจะเป็นคนกลุ่มติดเชื้อที่อาการไม่หนักใช้คำนี้ละกัน
อ่าฮะ อ๋อก็คือกินป้องกันเอาไว้ก่อน
อยู่แล้วค่ะจำเป็นมากแนะนำมาก ใช่ป้องกันที่ตัวเราดีที่สุด